ผมชื่อนายสุพิษบุตรดี บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ หก ตำบลทุ่งโพ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี โรงงานผมได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สามสิบเอ็ด นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ทำมา สิบ กว่าปี จดทะเบียนปี สามสิบเอ็ด เริ่มก่อตั้งมาแล้วก็ทำงานมาตลอดนะครับ เปิดโรงงาน เปิดโรงงานที่นี่ที่กรุงเทพแล้วก็ที่อุทัยธานีสองแห่งนะครับ ใช้ ทรัพยากรในบ้านเราแล้วคนงานก็ในบ้านเรานะฮะในหมู่บ้านอะไรเงี้ยชุมชน ครับ เอกลักษณ์จะโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาก็เพราะว่าของเราเส้นลายจะไม่เหมือนใครนะฮะสีสันจะไม่เหมือนใครในการบิ้วงานในการสกรีนงานขัดงานก็เรียกว่า ดูแลตลอดการใช้งานนะครับลูกค้าได้ไปก็จะประทับใจแล้วก็มีการรับประกันตัวสินค้าด้วยนะครับว่าสินค้าเราถ้าหักพังเราจะซ่อมให้ฟรีทำให้ฟรีหมด นะครับติดต่อคุย ทางไลน์ก็ได้ทาง Facebook ก็ได้ครับเฮงซิลเวอร์เก้าสองห้านะครับ แล้วเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ห้า แปด หก นะครับโทรมาได้เลย